ทุกวันสำหรับลูกคือการได้เรียนรู้และพบเจอประสบการณ์ใหม่ๆ ที่จะเป็นพื้นฐานสำหรับเขาในอนาคต แม่อย่างเราจึงต้องคอยดูแลเขา
Hi-Q Super Gold มี ดี เอช เอ ยี่สิบห้า มิลลิกรัม และ International Patented Synbiotic
เตรียมวันนี้ของเขาให้เป็นพื้นฐานสำหรับอนาคต Hi-Q Super Gold
ผู้หญิงคู่กับความสวยความงามค่ะ และแฟชั่นก็ทำให้เนยค้นพบว่าทุกดีไซน์มีรายละเอียดที่พิเศษเสมอ Chevrolet Cruze ก็คืออีกหนึ่งดีไซน์ที่มีรูปลักษณ์ทันสมัย สวยโฉบเฉี่ยวไม่เหมือนใคร ไม่ว่าจะเรื่องแฟชั่นหรือ Chevrolet Cruze ก็เติมเต็มความสุขให้เนยสวยอย่างสมบูรณ์แบบค่ะ Chevrolet Cruze ตอบสนองเหมือนใจคิด
ความเชื่อหล่อรวมใจเราให้เป็นหนึ่ง ความเชื่อที่ปลูกฝังเราให้เป็น บาร์เซโลนา เชื่อและลงมือทำสุดชีวิตกับสิ่งที่เรารักชีวิตของเราใช้ซะ
นี่มันชุดเก่านี่คะ ใส่ไม่ได้สักชุด ชุดนี้ก็ไม่ใช่ อ๋อ นี่ไงชุดใหม่ และเจเล่บิวตี้ก็ซองใหม่ อร่อยดีมีวิตามินและแคลอรี่ต่ำ ตอนเย็นแบบเนี้ยต้องเจเล่บิวตี้
เจเล่บิวตี้อร่อยดีมีวิตามิน
เทคโนโลยีใหม่ของระบบกล้องวงจรปิด Hi-View ที่จะทำให้คุณไม่พลาดทุกการตรวจจับ มุมไหนก็หนีไม่พ้นระบบกล้องวงจรปิดอัจฉริยะ Hi-View Hi-View High-Tech ซี ซี ที วี เรื่องกล้องต้องล้ำกว่า
พ่อดูดิบนหลังจระเข้มีกระเบื้องด้วย
นี่มันยังเกาะอยู่อีกเหรอเนี่ย
ครับที่ยึดเกาะได้นานขนาดนี้เพราะผ่านการทดสอบจากอเมริกาปูกระเบื้องเมื่อไหร่เจาะจงใช้กาวซีเมนต์และกาวยาแนวตราจระเข้คู่กันยึดเกาะนานนานมาตรฐานอเมริกาตราจระเข้
รู้เปล่าเขากำลังจะมีงานสแตมโลก
จัดที่ประเทศไทยด้วยล่ะ ว้าว
สิบปีจะมีครั้ง
สุดยอดอ่ะ
สแตมหายากเพียบ
แถมโชว์งานศิลปะระดับโลก ต้องไปต้องไป
สองถึงสิบสี่ สิงหาคมนี้ที่ Royal Paragon Hall
ใหม่ Gillette Fusion Pro Grind มีดโกน ห้า ชั้นที่ปฏิวัติการโกน ด้วยใบมีดบางเฉียบยิ่งกว่าใบมีดผ่าตัด ที่สุดแห่งความเบาสบายหลังโกนจากเรา ใหม่ Gillette Fusion Pro Grind
พี เอ็น จี
พลัมคอนโดให้คุณใกล้รถไฟสายบางซื่อรังสิตสถานีหลักหก พลัมคอนโดให้คุณติดถนนใหญ่พหลโยธินหน้าเมืองเอกใกล้ห้าง พลัมคอนโดพหลโยธิน แปดสิบเก้า เริ่มต้น หกแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท จอง เก้าร้อย บาท โทร หนึ่งเจ็ดสามเก้า
พบกัน หนึ่งถึงสี่ สิงหาคมครับ
พลิกดีไซน์ทั้งภายนอกภายใน เพิ่มฟังก์ชันใหม่ให้ชีวิตคุณง่ายขึ้นได้อีก นิสสันมาร์ชใหม่ที่โชว์รูมนิสสันทั่วประเทศ
เจมส์จิรายุ ได้ข่าวว่าช่วงนี้คุณเจมส์กำลังมีความรักเหรอครับ
ใช่ครับ
เจมส์รักกับใครครับ
เจมส์ รักเมืองไทยครับ
ไม่เห็นตื่นเต้นเลย
ตื่นเต้นดิจะบอกว่าสแตมรักเมืองไทยของ เซเว่น อีเลฟเว่น กลับมาแล้ว เซเว่น อีเลฟเว่น ฉลองครบรอบ ยี่สิบห้า ปีด้วยสแตมป์สี่แบบ ทั้งท่องเที่ยวไทย อาหารคาวหวานและผลไม้ไทย การละเล่นไทย
จำรักเมืองไทยค่ะ
ทุกๆห้าสิบบาทรับสแตมป์หนึ่งดวงมีมูลค่าหนึ่งบาทรักเมืองไทยกับสแตมป์ เซเว่น อีเลฟเว่น เหมือนเจมไหมครับ
วันนี้ถึง ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้
ค่าโทรศัพท์ค่าผ่อนมอไซค์และค่าห้องที่เราค้างเขาเขาจะมาไล่แล้วนะ
ข้าทำให้นักพนันน่ะ รวยกันมาหลายรายแล้ว
เพียงความจนจะถูกปัดเป่าด้วยความดี
ก็พกของมาด้วยวะเนี่ย
บันทึกกรรมยาแก้จนเสาร์นี้
คุณฉัตรปณธรคุณพ่อของคุณเสียชีวิตแล้วคุณรู้ไหมเรื่องนี้ใครเป็นตัวการ
ไม่เปรี้ยวเอาไปแก้ใหม่
แค้นเสน่หาจันทร์อังคาร ยี่สิบนาฬิกาสิบห้านาที
เรื่องเล่าเสาร์อาทิตย์สนับสนุนโดย